จ้า จ้า อย่าเฮาลูกอย่าเฮายายยังบ่ทันได้ล้าง ยายเฮ็ดแนวกินให้กับเจ้าทั้งตากฝน ยายทั้งไปเก็บบักเขียบทั้งเก็บบักพริก วันนี้ก็สิเอา ไปเบิ่งเอาใบตอง ยายก็ทั้งไล่ทั้งดูหลานเนาะแม่นค่ะ <laughs> ดีค่ะ มึงเจ้าหัก หักแล้วพี่น้อง หักอีหลีหรอแล้วพี่น้องเอาหยังมาแลกกับว่าย้อมจ้ะพี่น้อง เอาหยังมาแลกข่อยกับว่าย้อมสองคนเนี่ยพูดอีหลาไทยผู้หนึ่งอยู่น้ำยายบี ผู้หนึ่งฟังเพลงอยู่ ถนนเป็นไงบ้างฝนตกเมื่อคืนดีค่ะปลอดภัยค่ะแห้งแล้วคุณเอารถเก๋งแล่นเขามาได้แล้วไม่เป็นไรค่ะเมื่อคืนนี่มันหมาดแล้วฝนตั้งตกใครอยู่ แต่ว่ามือนี่เทบ่ได้ได้เฮ็ดแบบไว้ เคาะเอาเหล็กอยู่ข้างๆนี่แล้วก็เอาไปเฮ็ดต่อกันพูนไปฮอดหน้าบ้านพอดีตอนนี้ อันนี้ก็เสียวซ้ายใส่ เจ้าไปแก้ซ้ายเสี่ยวหนึ่งสองเสี่ยวเจ้าไปแก้อีกคือตอนนี้ แล้วก็มืออื่นค่ะมันฝนบ่ตกมืออื่นก็เทได้คือเก่าเพราะว่ามันเหยียบได้แล้ว ออน รักเหมือนกันค่ะ เบิ่งยายเว่าดิฮะ นะ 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 ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ อย่านะ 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 เฮือตีเลย แค่ผมออกไม่ได้ค่ะมัดมันน่ารักดีแล้วลูกไม่ต้องเอาออกนะ เดี๋ยวยายจะพาไปโรงเรียนนะ โรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนนะโรงเรียน ไปไหมลูกไปไหม เขาจะไปโรงเรียนเดี๋ยวหนูจะไปเรียนภาษานะ หนูจะเป็นเด็กดีหนูจะเป็นคนโตหนูจะเป็นอุด ยายมัดให้ใหม่ลูก มันออกละ ข้างนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเอาออก แล้วยายจะไปส่งของให้ ยาย อย่าเอาออกลูกอย่าเอาออก โนค่ะโนไม่ต้องเอาออก เข้าใจไหม
โย
ไม่ต้องเอาออก
แล้วก็
เขาต้องเอาออก ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องนะนี่ยายมัดแล้วนี่ ยายมัดไว้ให้แล้วนี่
มา
มัดมัด
มา
มัด มัด นี่ โอเคไหมคะ โอเคโอ้ฟ้อนฟ้อนพร้อมโอ้ฟ้อนสวยๆเอาฟ้อนอันตั้งขึ้นแน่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  ใต้ต้นสะแบงคือทอดยามแรง ยังอ่อนตอน ใจน้องนี้ทำหอน คิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับขึ้นมาหา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอ บ้างบ่นออาย ฮักบอกเคยจางแต่ตัวน้องนางยังห่างไกล แต่ก็ยังฟังใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยท่า สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกฮัก ที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนนา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ อาปิบับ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  อาปิบับปิบับปิบับป้า หนูกินนมค่ะ หนูกินนมนะคะโอ้คุณยายกันมาแล้วนน แชร์ให้แล้วคุณมนดมขอบคุณค่ะ อะไรคะนี่เจนจิราคุณยายเสียงเพราะมากค่ะขอบคุณค่ะ โนค่ะโนโน โนค่ะโนโนโน โอ้ยเหม็น มืออะไรอ่ะมือทำอะไรมา เหม็น เหม็น ไปล้างก่อนเดี๋ยวยายกับป้ามาเช็ดก่อน เหม็นมือ มือมาเช็ดก่อน กระดาษเปียกเช็ดเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหอมแล้ว ข้างนี้ดิ โอ้เต้นโอ้โอ้เต้นโอ้โอ้เต้นโอ้โอ้ยฟ้อนโอ้ยลูกหมอลำค่ะกินนม กินนมกับฟ้อนค่ะเอามือข้างนี้มาก่อน ฟ้อนให้ยายเบิ่งแหน่แล้วคุณยายคุณถาเบิ่งนี่คุณโอ้ยมืองามบ่พุ่นน่ะน่ะพี่น้องมืองามบ่อุ้ยงามบ่โอ้ยพูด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 งามบ่จ้าเอ้ย น้องเพชรสิว่าคอยมาเล่นกล้อง แต่น้องพลอยจะเล่นกล้องกับยายนะคะก็เลยส่วนมากก็จะเห็นแต่น้อง
ก็ไม่ลง
เออ
เราเป็น
น้องเจ้าไปเกี่ยว
เรา
น้องพลอยเล่นกล้องเป็นนะคะ ขยับเข้ามาไปนำสินะให้แน่ โอ้ยคันแท้นะเจ้าคืองามสักที ไอ้บอลมาแล้วไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าให้แน่ เป็นอะไรอ้อน ครับไอ้ไปข้างหลังลูกไปข้างหลังเลย พาดิหน่อยไปซ้ำสูงก่อน ไปส่งของก่อน เดี๋ยวยายไปล้างหน้าแป๊บนะลูกนะ หนูอยู่ตรงนี้นะคะ หนูรอยายอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหม โอเคโอเค ผ้าเช็ดมือแล้วไปเช็ดปาก เด็กน้อยน่ารักโอ้โห เอามา เอาโอ้ยเป็นไรลูก เอาใส่แป้งหน่อยทาแป้งหน่อยมืออะ มือมาทาแป้งหน่อยมือเหม็น มือเหม็นมากเลย มือเหม็น มือเหม็น ได้ <laughs> ไปจับของยาย <laughs> อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด นี่ ลิ้นโทษสาบยายเหรอ จอมขี้แก เอานี่ลิ้นเคียงนี่ ของตา
ตาตา
ตาตา
ตา
นี่อะไรอ่ะ พี่ร้องไห้ พี่ร้องไห้ ร้องไห้ทำยังไงร้องสิ ร้องไห้หรือหัวเราะน่ะ ร้องไห้หรือหัวเราะนี่ ฮะ พี่หัวเราะไหม ใช่ไหมพี่หัวเราะนะ พี่หัวเราะ <laughs> พี่อ้าปากสิอ้าปากสิ พี่ร้องไห้สิร้องไห้ทำยังไง พี่ร้องไห้สิ ร้องไห้ทำยังไง